ว้ายบัว
ข้าวเหรอ
อยากไปดูปากมันน่ะ เข้าไปดูบ้านโบราณหน่อย พาเราไปดูบ้านโบราณหน่อยสิ
ไปไหนกันเด็กๆตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุกขเวชพระธาตุนาดูนนะครับ เราก็จะมาดูบ้านโบราณ มีบ้านโบราณด้วยแล้วก็มี บ้านโบราณ เป็นหมู่บ้านจำลองนะครับ
ทำไมเขาต้องอยู่บ้านโบราณ
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อจระเข้ที่เราดูเมื่อกี้ ไปไหนเรียน นี่คือเล้าข้าวของคนอีสานนะครับสมัยก่อนเขาจะมีที่ตำข้าวแบบนี้แล้วก็ จะมียุ้งข้าวนะครับเพราะว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าเล้าข้าวนะครับ ตูบต่อเล้า อันนี้จะเป็น พื้นที่ใต้ถุนของบ้านโบราณสมัยก่อนก็จะมี เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแบบนี้นะครับ
ว้ายบัว
<laughs> ระวังนะ
หนูกลัววัวหนูวิ่งหนีเลย หนูไม่อยากจะเข้าไปอยู่เนี่ย
บ้านโบราณที่มีบ้านอยู่ติดกับแม่น้ำนะครับ อันนี้จะเป็นจำลองแม่น้ำ แล้วก็จะมีเรือ บ้านส่วนมากจะมีเรือนะครับถ้าอยู่ติดกับแม่น้ำเพราะว่า
โอ้มีเรือแบบนี้ด้วยอ่ะเรือไม้ไผ่
เขาต้องใช้ ข้ามน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นเรือต้นตาล เรือต้นตาลสมัยโบราณนะครับจะเป็นต้นตาลครึ่งซีกแล้วครับแล้วเขาก็จะขุดตรงกลางแบบนี้ให้เป็นเรือ ส่วนเรือนี้จะเป็นเรือไม้ท่อนเดียวนะครับ ใช่ไหมเรือไม้ท่อนเดียวที่คนโบราณเขาตัดมาแล้วเขาก็ขุดให้เป็นเรือแบบนี้ โหต้องใช้เวลามากนะครับการขุด อันนี้จะเป็นไม้หลายท่อนที่เขามาประกอบกัน เป็นเรือ สมัยโบราณ เป็นทางขึ้นบ้านสมัยโบราณนะครับจะเป็นใช้บันไดแบบนี้นะครับเพื่อ ป้องกันนะครับไม่ให้ มีหมาป่าหรือสัตว์ป่า อะไรที่แบบขึ้นบ้านนะครับ อันนั้นก็จะไม่ใช่อันนั้นก็เป็นสาวอีสานนะครับ สาวอีสาน จำลองไม่ใช่จำลองนะคนจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน หลังนี้ก็จะมีเกวียน มีเกวียน สองคันแล้วก็ บ้านนี้จะเป็นบ้านที่ทำผ้าไหม นี่ก็จะเป็นหม้อย้อมสีผ้านะครับแล้วก็จะมีผ้าไหม ได้ไหมนะครับตรงนี้ เป็นบ้านโบราณ แต่ทุกคนดูนี่
เราขอทำอาหารเลยเด้อ มีคุณยายแก่ด้วยนะเว้ย มีคุณยายแก่ด้วย มีคุณยายด้วยอะค่ะพ่อ ได้
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าซาน อันนี้เขาเรียกว่าเรือน
แม่โบราณแม่โบราณและ
อันนี้ก็จะมี ตุ่มน้ำ
เฮ้ยนี่มันแตกอ่ะ
ภาษาอีสานเรียกโอ่งน้ำใช่ไหมโอ่งน้ำกิน ตอนนี้ก็จะเป็นซาน ตรงนี้ก็จะเป็นบ้าน
ตูล็อก
นี่เขาเรียกว่าซานภาษาอีสานเรียกว่าซาน อันนี้จะเป็น เกาะ เวลาเคาะเรียกเวลาเป็น สัญญาณฉุกเฉิน เป็นชุดของคนอีสานสมัยเก่า เป็นชุดพื้นเมือง เขาก็จะนิยมใส่ชุดแบบนี้กันใช่ไหม
น่าจะมีอันนี้ด้วยนะ
อันนี้จะเป็น ตะกร้าใส่น้ำโบราณ
พ่อนี่
เขาจะทำมาจากไม้ไผ่แล้วก็ หุ้มด้วยยางไม้
ว้าว นี่อย่างนี้
ไป ได้ลูก ขึ้นอย่างนี้ไง ขึ้นไปสิ รวยเรียนขึ้นมาจนได้ <laughs> ขึ้นยากมาก
โอ้ยมันโคตรยากอ่ะ
ให้ดูสิ ไปทุกคนขึ้นไป นี่ก็คือบ้านสมัยโบราณครับจะเป็นแบบนี้ เนี่ยบ้านย่าก็จะเป็นแบบนี้ในสมัยก่อน ก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะไหนขอดูห้องนอนหน่อย
ห้องนอน ไม่ยังไม่มีบ้านนะ
อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนสมัยโบราณ
ไม่ใช่
ใช่ อันนี้จะเป็น3ห้องนอน ห้องนอนก็จะประมาณนี้ แล้วสมัยก่อนก็จะเป็น ผู้ชายก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้นะครับมาหาสาวๆข้างบน อันนี้ก็จะเป็นบ้านของผู้หญิง <laughs> เหมือนในหนังนี่ แล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหม เราไปดูบ้านหลังอื่นดีกว่า มีบ้านดนตรีด้วยที่เขาบอกว่า
เดี๋ยวหนูขอลงกง
มีเครื่องดนตรี
แม่จะเป็น
ทุกบ้านนะครับของบ้านอีสานส่วนมากก็จะมีแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางตุ่ม คือบางทีก็จะเป็น แบบนี้ก็จะเป็นที่วางตุ่มแล้ววางตุ่มน้ำแล้วก็ เป็นที่นั่งได้ด้วย แต่บันไดก็จะเป็นแบบนี้คลาสสิก
อันนี้มันยาก
เปิดดิ เปิดขึ้นมา6 4 เอียวทำไงเนี่ย
เดี๋ยวถ้างั้นหนูเป็นคุณแม่หมดแล้ว ค่ะบัว
จะเป็นล้อเกวียนล้อเกวียนนะครับ อันนี้เรียกว่าบ้านอะไร
บ้าน
เรือนดนตรี เวลาเราขึ้นไปเราก็ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ โอ้ย ทุกคนดู นี่เห็นไหมตุ่มน้ำ ตุ่มน้ำกินหรือว่าเป็นที่นั่งก็ได้ ทางนี้ก็จะเป็นบ้านดนตรี ตอนนี้เขาล็อกไว้ เมื่อก่อนพ่อเคยมาพ่อเคยเข้าไปดูด้วย
โอ้
แต่เขาบอกว่ามันน่ากลัวข้างใน
เหรอ
ข้างในหลอนมาก มันน่ากลัว
เลยล็อกเหรอ
ใช่
บ้านหลังนี้อุ้ย เจ็บ
เราก็ขึ้นมาแบบนี้นะทั้งอุ้มเด็กด้วยนะ
ไม่ หนูอยากลงแล้ว
เราขึ้นมาโอ้ย <laughs> เราขึ้นมาแบบนี้นะเราก็โดนตบไปด้วย <laughs> โอ้ย <laughs> ไอ้ดื้อมันตบพ่อเนี่ย
แม่
ทั้งอุ้มมันทั้งก็ถือกล้องแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้เลย
พ่อขับมันไหนไม่ตรงนี้เลย
ทุกคนดูใบไม้ นี่มันคือต้นอะไรมีหนาม
มด
ดูใบมันสิ
บ้านอันนี้หนูไม่ชอบ
มันใบมันเป็นอย่างนี้
โบราณเหมือนอะไรมาดู ถ้าโรงแรม
ทำไมมันไม่โฟกัส
ไม่
อันนี้คือเรือนเทคโนโลยีพื้นบ้าน
นี่ที่ล้างตีน ก่อนขึ้นบ้านจะมีที่ล้างตีนอย่างนี้ ใช่ ก็จะมีน้ำ แล้วก็ถอดเอาล้างตีนแล้วก็ขึ้นบ้าน ใช่ผมไม่ต้องไปทำ ได้ที่ไม่แต่พกมือ เดี๋ยวขึ้นรถพกมือ
แต่ทำไม
ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างตีนนะครับ
แล้วพ่อก็พูดอันนี้พ่อก็ดูอันนี้ด้วยสิ
ที่ล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านใช่ไหม คนมาดูนี่
พ่อดูอันนี้ด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าเกวียนครับเกวียน
อันนี้
เกวียนก็จะจอดอยู่อย่างนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็น ที่ต่อนกเขานะครับสมัยโบราณยังเหลืออยู่เลย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ อันนั้นคืออะไรไม่รู้อ่ะอันนั้นคือที่
เลี้ยงนก
อะไรไม่รู้อ่ะมันน่าจะเป็นกับดักหรืออะไรสักอย่าง
ตรงนี้ไว้ที่เลี้ยงนก
อันนี้จะเป็นที่ดักนกที่ต่อนก เขาก็จะเอานกใส่ไว้ข้างในแล้วก็
ตอนนี้อะไรอ่ะ
จะมีกับดักแล้วนกมันก็จะมาจับสองข้าง
ฮะ
แล้วกับดักมันก็จะตบลง แล้วก็จับนก
แล้วคนผู้ชายนั้นพ่อตกใจทำไมอ่ะ
ผู้ชายไหน
นั่น
เฮ้ยใครนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยไปดูสิ เอาเฮ้ยนึกว่าอะไร นึกว่าใครตกใจหมดเลยเนี่ย
เป็นคนตาไง
ใช่ ก็เป็นหุ่นไง
เป็นหุ่นแล้วจะตกใจทำไมฮะ
ก็ตกใจ ก็ตกใจนึกว่าอะไรอ่ะ นี่เหรอ ทำไมทะ นี่เหรอ
เลี้ยงมันพัง
อันนี้คืออะไรอันนี้ไอเย็นนี้คืออะไร
ไอ้อยากว่า
ให้ลองทำดูซิทำไงลูก อ๋อที่ตำข้าวเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวพี่ดำค่ะไปดูวัวก่อน
อุ่นสงสัย